รอนานแล้วสงสัยเจ้าบ่าวจะไม่มาแล้วมั้ง
ไม่มาหรอกดูดิท้องมันป่องขนาดเนี้ยมันจะมีพ่อเหรอวะ
ก็นั่นนะสิเป็นฉันนะไม่กล้าหรอก
เออ ท้องป่องแบบเนี้ยชัวร์
ฉันอายตายเลยบอกแค่นี้แหละ
ท้องก่อนแต่งหรือเปล่าวะเนี่ย
ก็นินทาเขาจัง
ที่รัก ที่รัก อ่าขอโทษนะครับขอทางเจ้าบ่าวเดินหน่อยครับ
นี่มีการส่งเสีย
ที่รักครับขอต้องขอโทษที่รักด้วยนะ วันนี้มาช้า ต้องรอนับค่าสินสอดอยู่อ่ะมันก็เลยใช้เวลานานให้ละเอียดสักหน่อยเพราะค่าสินสอดตั้งสิบหมื่นนะที่รัก
เฮ้ย
สิบหมื่น
สิบหมื่นเลยเหรอ
โอ้ ตายแล้ว
สิบหมื่นแต่ว่าไม่มีพ่อพ่อไม่มาว่ะ
ไม่มีพ่อ
ขำว่ะ
ตลกอ่
พ่อ
ที่รักจ๊ะ
ะ
ไม่มาว่ะ
รู้สึกว่าเขาจะลืมอะไรสักอย่าง
ตลกดูดิ ไม่ได้
รอเขาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ได้จ้ะ
มาเร็วเร็วฉลองไม่ได้ว่ะ เชื่อหน่อยดิ
มากินของเขาแท้ๆมานินทาเขาซะได้
สดชื่นว่ะ
อากาศ
ร้อนเฮ้ยเฮ้ย
ว่าจะมาได้เอ้า ลูกสาวพ่ออยู่ตรงนั้นเอง
พ่อ
นี่นี่ หลบทางให้คุณพ่อเจ้าสาวเดินหน่อยได้ไหม
ใช่เหรอวะ
แม่
แกใช่เหรอ
เฮ้ยพ่อเฮ้ยเฮ้ย
ลูกสาวพ่อวันเนี้ย สวยจริงๆสวยกว่าผู้หญิงทั้งโลก
พ่อปะเนี่ย
มามา
พ่อ
ให้พ่อกอดหน่อยเหอะ
ใช่ปะ อ้าวไหนว่าพ่อไม่มาไง
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
แล้วแม่อะ
เออแม่เหรอวะ เฮ้ยไม่มีแม่เหรอ
มีพ่อแต่ไม่มีแม่งงนะ
เฮ้ยขำว่ะไม่มีแม่
ว่าอะไร
พวกแกจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะ คนมันต้องมีพ่อมีแม่ที่ถึงเกิดมาได้ ใครเขามาเกิดจากกอไผ่กัน จะไปไหนก็ไปเลยไป ได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวา ได้วายังจะเอาตลับเมตรอีก
เฮ้ยอันนี้ดีเว้ยชอบ
คุณครับ ถึงคนอื่นเขาจะทำคุณยังไงผู้ชายคนอื่นเขาจะทำคุณให้เจ็บใจขนาดไหน จงจำไว้ ผู้ชายคนนี้ ยินดีรับเดนครับ
ใคร ใจดำหนอทำเธอเศร้า จึงซึมเศร้าเงียบเหงา หรือดี คง เสียที่คนเลวชะกัน เขา หวานวาจา พลานพลา พรหมจรรย์บันเอา ความเศร้า น้ำตาลผ่านจืดไม่ยืดไม่ยาว เหม็นข้าวน้ำตา กินข้าวปลาเสียบ้างก็ได้ คน ห่วงใยอยู่ไกล บางอ่อน เคยอาวรณ์และเวทนา เปิดหน้าต่างมองเห็นน้องโศกา อยากฆ่า ตัวตาย เสียตัวตกเตียงก็เพียงหนึ่งชาย อย่าตายเลยน้อง เออ ยาย ไม่ปองหันมองตัวพี่ คอยพักดีเจ้านี้มาก่อน ยัง อาวรงามงอนอย่างเคย ถึง หมดราคา พี่ไม่ว่าเลย ไม่เคยย่อท้อ ลูกเจ้า ในท้องพี่ปองเฝ้ารอ เป็นพ่อให้น้องเอง